สวัสดีค่ะ ในที่สุดราคาทองคำก็อยู่ในช่วงของการพักฐานสะสมกำลังนะคะเขาเรียกว่า consolidation สะสมกำลังเพื่อจะทำให้ทองคำเนี่ยเลือกทิศทางชัดเจนนะคะ ในที่นี้เนี่ยเชื่อได้ว่าน่าจะเป็นการปรับฐานหลังจากที่ช่วงก่อนหน้าทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่อง โดยแทบจะไม่มีการพักตัวเลยนะคะ โดยรวมทองคำปรับตัวลงแรงในวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วก็ลงมาทดสอบระดับต่ำสุดราวๆ 3,000 US dollar ounce ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นแนวรับจิตวิทยานะคะ หลังจากนั้นเมื่อวานนี้ทองคำมีการดีดตัวขึ้นบ้างค่ะ แต่การดีดตัวของทองคำเมื่อวานนี้ยังไม่ผ่านแนวต้านบริเวณ 3,000 กับอีก 37 US dollar ounce นะคะ โดยขึ้นไปทำไฮสูงสุดเมื่อวานนี้ได้ราวๆประมาณ 3,033 ก่อนที่จะปรับตัวลงแรงอีกครั้งหนึ่งค่ะโดยรวมปัจจัยพื้นฐานที่กลับมาหนุนทองคำก็ต้องบอกว่าเป็นแรงซื้อทางเทคนิคทำให้ทองคำฟื้นตัวจาก 3,000 ขึ้นมานะคะ แต่การที่ทองคำไม่สามารถทะลุผ่านแนวต้านบริเวณ 3,000 กับอีก 37 เหรียญไปได้ เพราะว่าได้รับแรงกดดันจาก 2 ประเด็นนะคะ ประเด็นแรกค่ะ เรื่องของการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้มีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐทั้งหมดประมาณ 3 ตัว แต่ว่า 2 ใน 3 ออกมาดีเกินคาดค่ะ ตัวแรกที่เปิดเผยออกมาค่ะจะเป็นดัชนีภาคการผลิตจากเฟดชิคาโกนะคะ ซึ่งปรากฏว่ามีการปรับตัวสูงขึ้นอยู่ในแดนบวกประมาณบวก 0.18 ในเดือนกุมภานะคะพุ่งขึ้นจากระดับติดลบ 0.08 นะคะ ตัวเลขในภาคการผลิตที่ดีขึ้นก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ดอลลาร์สหรัฐมีการแข็งค่าขึ้นนะคะ หลังจากนั้นประมาณ สองทุ่ม45 ก็มีการเปิดเผยตัวเลขดัชนี PMI นะคะ หรือว่าดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ ตัวนี้จะเป็นของ S&P Global นะคะ ปรากฏว่าตัวดัชนี PMI ภาคการบริการประจำเดือนมีนาคมเนี่ยออกมาดีเกินคาดค่ะ แต่ 54.3 ซึ่งถือว่าเป็นระดับสูงสุดในรอบ 3 เดือนเลยนะคะ ถึงแม้ว่าดัชนี PMI ภาคการผลิตจาก S&P Global จะออกมาแย่เกินคาดก็ตามค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐ 2 ใน 3 ที่ออกมาดีเกินคาด เป็นปัจจัยสำคัญที่ดันให้ตัวดอลลาร์สหรัฐเมื่อวานนี้มีการแข็งค่าขึ้นค่ะ ดอลลาร์เมื่อวานนี้มีการแข็งค่าแตะระดับสูงสุดในรอบ 2 สัปดาห์เลยนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องแรกที่กดดันให้ทองคำไม่สามารถทะลุผ่านแนวต้านนะคะ แล้วก็ย่อตัวลงมาเช้านี้ค่ะ อีกเรื่องนึงที่ทำให้ทองคำมีการปรับตัวลดลงนะคะ จะเป็นเรื่องของภาษีศุลกากรนะคะ ของคุณทรัมป์ค่ะ ก่อนหน้านี้คุณทรัมป์นะคะออกมาระบุว่า 2 เมษายนนี้เขาจะมีการดำเนินการมาตรการภาษีศุลกากรแบบตอบโต้นะคะแต่ว่ามีท่าทีค่ะที่ทำให้ตลาดคาดการณ์นะคะว่าภาษีศุลกากรแบบตอบโต้ของคุณทรัมป์ที่กำลังจะบังคับใช้ในวันที่ 2 เมษายนนี้อาจจะไม่ได้บังคับใช้เป็นวงกว้างค่ะอาจจะเจาะจงไปที่ sector ใด sector หนึ่งนะคะรวมถึงนะคะอาจจะมีการยกเว้นภาษีศุลกากรสำหรับบางประเทศซะด้วยซ้ำนะคะการที่มาตรการภาษีศุลกากรแบบตอบโต้ของคุณทรัมป์มีแนวโน้มที่จะยืดหยุ่นนะคะก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้นักลงทุนคลายความกังวลเกี่ยวกับ trade war หรือว่าสงครามทางการค้าค่ะเป็นปัจจัยสำคัญที่ดันตัวดัชนีหุ้นนะคะของสหรัฐให้มีการปรับตัวสูงขึ้นแรงเลยเมื่อคืนนี้นะคะอย่างเมื่อวานนี้ดัชนี S&P 500 ก็มีการปิดพุ่งขึ้นประมาณ100จุดนะคะแล้วก็ปิดแตะระดับสูงสุดในรอบกว่า2สัปดาห์เลยเป็นปัจจัยสำคัญที่กดดันทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้น2เรื่องนี้เนี่ยแหละค่ะที่ทำให้ทองคำเมื่อคืนนี้ร่วงจากไฮระหว่างวันที่บริเวณ 3,033 US dollar ounce นะคะลงมาเคลื่อนไหวไม่ไกลจากระดับ 3,000 เมื่อเช้านี้ค่ะแต่จะเห็นได้ว่านะคะการอ่อนตัวลงของราคาเช้านี้ยังไม่หลุด 3,000 เหรียญนะคะซึ่งเป็นโลของวันศุกร์ค่ะดังนั้นเทคนิคทองคำในระยะสั้นนะคะทองคำยังมีลักษณะของการไซด์เวย์แกว่งตัวออกข้างนะคะในขณะที่ระยะกลางทองคำอยู่ในช่วงของการปรับฐานเพราะฉะนั้นในระยะนี้ก็ต้องบอกว่าแนวรับในโซน 3,000 ถึงประมาณ 3,200 เหรียญนะคะถือว่าเป็นแนวรับสำคัญที่อยากให้ทุกคนจับตาอย่างใกล้ชิดเพราะถ้าหากว่าทองคำสามารถทรงตัวรักษาระดับอยู่เหนือแนวรับบริเวณ 3,000 เหรียญนะคะหรือประมาณ 48,300 ได้จะสร้างมุมมองเชิงบวกว่าทองคำอาจจะเกิดการดีดตัวขึ้นอย่างน้อยๆในช่วงสั้นนะคะแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นการดีดเพื่อพักตัวลงต่อหรือว่าเป็นการขึ้นไปเลยเพราะฉะนั้นใครที่มีสถานะซื้ออยู่ถ้าเล่นสั้นนะคะถ้าหากทองคำหลุดระดับ 3,000 เหรียญยังไม่ต้องรีบซื้อนะคะถ้าหากว่าหลุด 3,000 เหรียญนะคะให้ถอยจุดซื้อไปยังแนวรับถัดไปซึ่งวัดได้ราวๆ 2,988 ถึง 2,968 หรือราว 48,000 ถึง 47,700 บาทต่อบาททองคำนะคะดังนั้นในแง่ของการรับดู 3,000 ดีๆนะคะไม่หลุด 3,000 เสี่ยงซื้อได้หลุด 3,000 อย่าเพิ่งรีบซื้อนะคะถอยจุดซื้อไปยัง 2,988 หรือ 2,968 นะคะในขณะเดียวกันใครที่รับของมาแล้วนะคะอาจจะเสี่ยงซื้อตอนทองคำไม่หลุดระดับ 3,000 อยากให้จับตาแนวต้านระยะสั้นแนวแรกก่อนนะคะบริเวณ 3,000 กับอีก 20 เหรียญ US dollar ounce นะคะแล้วก็ไฮของเมื่อวันนี้บริเวณ 3,000 กับอีก 33 เหรียญ US dollar ounce ค่ะถ้า convert เป็นราคาไทยจะอยู่ราวๆ 48,600 ถึง 48,800 บาทต่อบาททองคำนะคะ ระยะสั้นๆ ถ้าดู time frame รายนาที ถ้าทองคำไม่สามารถทะลุผ่านบริเวณ 3,000 กับ 20 เหรียญได้นะคะ ใครที่พอใจในกำไรแล้ว อาจจะมีการแบ่งขายเพื่อลดความเสี่ยงนะคะ โดยรวมถ้าหากว่าทองคำไม่ผ่านระดับ 3,000 กับอีก 33 เนี่ยอาจจะเป็นการดีดเพื่อลงต่อนะคะ แต่ถ้าหากว่าทะลุ 3,000 กับอีก 33 ได้นะคะ ถือว่าทิศทางทองในระยะสั้นๆ จะสดใสมากยิ่งขึ้น การขึ้นมีโอกาสยืดขยายโดยที่มีแนวต้านถัดไปบริเวณ 3,047 ถึง 3,055 นะคะ ดังนั้นใครที่รับความเสี่ยงได้น้อยไม่ผ่าน 3,020 ถึง 3,033 แบ่งขายนะคะ ผ่าน 3,033 นะคะ Let Profit Run นะคะ ถือต่อนะคะ ไปรอขาย 3,047 ถึง 3,057 นะคะ โดยรวมทองคำไซด์เวย์ออกข้างนะคะ เล่นได้ 2 ฝั่ง แต่แนะนำว่าควรตั้ง stop loss นะคะ รวมถึงเน้นเล่นสั้นเป็นหลัก เพราะว่าข่าวต่างๆนะคะ ยังมีโอกาสกระทบต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำ รวมถึงถ้าหากว่าทองคำหลุดระดับ 3,000 เนี่ย การปรับฐานในระยะนี้อาจจะเป็นการปรับฐานที่ลึกมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเป็นการปรับฐานในระยะกลางเป็นการพักเพื่อขึ้นต่อเนี่ยไม่ควรหลุด 2,930 US เหรียญนะคะสำหรับข่าวค่ะ วันนี้มีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจหลายๆตัวที่น่าติดตามนะคะ รวมถึงมีการเปิดเผยตัวถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดหลายรายด้วยนะคะสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐค่ะ จะมีในช่วงประมาณ 2 ทุ่ม จะเป็นดัชนีราคาบ้านจาก HPI นะคะ รวมถึงดัชนีราคาบ้านใน 20 รัฐด้วยนะคะ ก่อนที่ประมาณ 3 ทุ่มจะมีการเปิดเผยตัวยอดขายบ้านใหม่นะคะแล้วก็ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคจาก Conference Board รวมถึงดัชนีภาคการผลิตจาก Fed Richmond ด้วยนะคะ นอกจากเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐแล้ว ซึ่งเราต้องติดตามว่าตัวเลขจะออกมาดีกว่าคาด หรือว่าแย่กว่าคาดนะคะ ถ้าหากว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาดีกว่าตัว forecast หรือว่าตัว consensus ของนักวิเคราะห์นะคะ ถ้าดีกว่าคาด ดอลลาร์สหรัฐอาจจะแข็งค่าต่อ แล้วก็กดดันทองคำได้ กลับกันถ้าหากว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ ออกมาแย่กว่าคาด อาจจะทำให้ดอลลาร์สหรัฐกลับมาอ่อนค่า แล้วก็หนุนให้ทองคำมีการดีดตัวขึ้นต่อได้นะคะ นอกจากนี้จะเป็นเรื่องของถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดซึ่งวันนี้จะมี 2 ท่านนะคะ ก็ต้องติดตามว่าถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดเป็นไปในเชิง hawkish ยังไม่รีบร้อนในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยหรือไม่ ถ้าเป็นในโทน hawkish เนี่ยก็ต้องระวังว่าเป็นปัจจัยกดดันทองคำกลับกันถ้าหากว่าถ้อยแถลงมีความท่าทีกังวลเรื่องของเศรษฐกิจมากขึ้นนะคะ หรือสนับสนุนให้มีการรีบลดอัตราดอกเบี้ย ซึ่งถือว่าเป็นโทน dovish เนี่ยก็จะเป็นปัจจัยที่หนุนทองคำได้นะคะ เพราะฉะนั้นติดตามในเรื่องของเทคนิคนะคะ 3,000 เป็นแนวรับสำคัญ ใครรับของเอาไว้ไม่ผ่าน 3,020 3,033 แบ่งขายนะคะ ผ่าน 3,033 ถือต่อ Let Profit Run นะคะ เพราะว่ามีโอกาสยืดขยาย หลุด 3,000 รอนะคะ อย่าเพิ่งรีบซื้อนะคะ มารอดูแถวๆ 2,988 ถึง 1,968 นี่คือเรื่องของเทคนิคแล้วก็ปัจจัยที่ต้องติดตามค่ะสำหรับก่อนจะลากันไปนะคะ ฝากการลงทุนทองคำจาก YLG นะคะ มีให้เลือกหลาย Product เลยค่ะ ใครที่เริ่มต้นลงทุนมีแค่ 100 บาท ก็สามารถมาเปิดพอร์ตนะคะ บนแอปพลิเคชัน GetGo ได้นะคะ ซื้อขายทอง 96.5 รวมถึง 99.99 ได้นะคะ ถือว่าเป็นเกิดการเริ่มต้นที่ดี ที่สำคัญไม่ต้องวางเงินหลักประกันด้วยนะคะ แต่ใครสะดวกวางเงินหลักประกันค่ะ ก็สามารถที่จะมาลงทุนทองคำนะคะ ผ่าน YLG Go Trade Online ค่ะ ซึ่งมีให้บริการทั้งใน iOS นะคะ แล้วก็ Android ด้วยนะคะ วางเงินประกันแล้วก็สามารถซื้อขายทอง 96.5 แล้วก็ 99.99 บนราคา Real Time Gold Spot นะคะ แล้วก็ซื้อขายได้ตลอดเกือบๆ 24 ชั่วโมง ตั้งเวลาซื้อขายได้ ใครไม่อยากเผชิญความผันผวนจากเรื่องของค่าเงินบาทนะคะ ก็สามารถมาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG ค่ะ บนแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ ก็ซื้อขายทองคำที่เป็นรูปแบบของ US ดอลลาร์นะคะ ถือว่าบน Bid Ask Spread ที่แข่งขันได้ด้วยนะคะ ใครสนใจก็สามารถมาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG บนแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ค่ะ แล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆจาก YLG ซึ่งกำลังจะหมดเขตในช่วงปลายเดือนนี้แล้วนะคะ เป็นโปรโมชั่น Friend Get Friend ค่ะ ถ้าหากว่าลูกค้าเก่านะคะ แนะนำลูกค้าใหม่เปิดพอร์ตเอกสารครบวางเงินขั้นต่ำ 50,000 นะคะ ลูกค้าเก่ารับไปเลยแก้วน้ำเก็บความเย็นจาก YLG นะคะ ส่วนลูกค้าใหม่ค่ะก็รับทันทีนะคะ เป็นกระปุกออมสินนะคะจาก YLG ค่ะ แล้วถ้าลูกค้าใหม่เริ่มต้นซื้อขายนะคะ ซื้อขายทองคำ 96.5 ขั้นต่ำ 100 บาททองนะคะ หรือ 99.99 ขั้นต่ำ 2 กิโลกรัมขึ้นไป ก็รับเพิ่มไปเลยค่ะ แก้วน้ำเก็บความเย็นจาก YLG ค่ะ แต่วันนี้นะคะ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ